บักใหญ่เลยนี่
มองไม่เห็นมะม่วงเลยอะไรนะพันธุ์อะไรนะ
อันนี้เขียวเมืองย่า
เขียวมังย่า ทำไมมันมืดจัง นี่นะครับดู
นั่นละ
อันนี้สวยอะไรนะเยอะอะไรนะเขียวมังย่า ทำไมมันไม่เข้าตะกร้อ นี่ไปฝากเพื่อน โอเค
โอ้ผู้ใดพลาดดึงกันชั้นมึงก็ เอาตรงๆแล้วมึงก็ดึงกลับมาหาตัวเจ้าของ
หัวฉัน
เขียวมังย่า นี่คือเราได้มาแล้วหนึ่งลูกโอ้ลูกใหญ่มาก
ลองไปถามเมืองอันอยู่ตลาดปากช่องผลไม้ได้มามันราคาเท่าไหร่
ลูกใหญ่ไหมครับ เขียวมังย่า
นี่มีหน่วยใหญ่ๆนั่นเบิ่งดีๆเต็มอยู่นั่นน่ะ
หาที่ไหนอะ
พูดอ่ะ
ทำไมฉันมองไม่เห็นวะ
ป้ามึงถอดแว่นมึงเบิ่งอยู่หั่น
โอ้ โอเคเดี๋ยวถอดแว่นก่อนหามะม่วงไม่เจอ
ข้างในมันอึดอย่าง มึงเบิ่งอยู่มีแต่บักม่วงเลยหั่น
โอ้ เอากี่ลูก
นี่อยาก
น้องภูมิ
ให้กินตัวนี้
ไหนเอาอีกแล้ว
อันนี้มันหนองแซงนี่นะ อร่อยมากกรอบ
เขียวมังย่า ไหนลูกใหญ่
สิบ่มีรสเปรี้ยวเลยตัวนี้ ถ้าผู้ว่าบ่มักเปรี้ยวนะ
โอ้เหรอลูกใหญ่จริง
ตัวนี้
ถ่ายดีๆหน่อยดิ
ว่าทางในนี่โลดบ่อึดเด้
โอ้
ลูกงามๆน่ะโอ้ยลูกขี้ร้ายโพด นี่แหมนี่แหมงามๆแหม
ไหน ไม่มองไม่เห็น
นี่ มึงมาเบิ่งทางในนี่นี่นี่
ไหน
นี่มีแต่บักม่วงนี่นี่เห็นบ่นี่ นี่
เอาไว้กินสุกก็ได้เนี่ยแต่ลูกมันใหญ่จริง
โอ้ยมันสุกแล้วนี่เอาไปไว้ 2-3 มื้อมันก็สุกแล้วนี่2มื้อก็สุกแล้วนี่
มันสุกแล้วอืม
โอ้ย
จะกินดิบก็กินได้นี่
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
โอ้ย
โอ้ยได้กิน
กินดิบก็กินเอา
เดี๋ยว
นี่แล้วเออเดมีแต่บักม่วงเลย
แล้วอย่างนี้จะไปทำนาได้ไหม
โอ้
เห็นอยู่บ่ม่วง
ปุ่นจะไปเอาแต่หน่วยหน่อย
โอ้ยบ่แม่นจังซั่นมึงเอาเขาเอาบ่ เอานี่เขาแล้วก็คล้องแล้วก็ดึงเขาหาตัวเจ้าของ
มันไม่เข้าอ่ะ
โอ้ยมึงก็เบิ่งไล่นะเออนั่นละนั่นละ เออแล้วก็ดึงมันมีตะขออยู่ มันมีตะขอสำหรับเกี่ยวอยู่
โอเค มันไม่ใช่
เขา
มา
เรื่องไง
เฮ็ดไว้ดีคือหยังนี่โลด
มามา
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
เออ
มึงอะเฮ็ดให้มันยาก
โอ้ ได้ถ่ายคลิปดิ โอ้
ไปซอยมะม่วงต้นนี่แล้วก็เอามะพร้าว โอ้แม่น้องภูมิบอกให้ดังไฟ